GC พลิกสถานการณ์ไตรมาส 3 กำไรสุทธิ 1,427 ล้านบาทค่ะ ตอกย้ำความสำเร็จกลยุทธ์ 3 Steps Plus และมาตรการภายในที่เข้มแข็งและต่อเนื่องนะคะ โดยมีปัจจัยหนุนจากการเติบโตของกลุ่มธุรกิจปิโตรเคมีขั้นต้น ผลิตภัณฑ์โพลิเมอร์และเคมีภัณฑ์ชนิดพิเศษค่ะ ดร.คงกระพันธ์อินทรแจ้ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ GC เปิดเผยว่าท่ามกลางความไม่แน่นอนธุรกิจเคมีภัณฑ์ทั่วโลก GC มีผลการดำเนินงานในไตรมาส 3 ปี 2566 ดีขึ้นและสามารถรายงาน Adjusted EBITDA ที่ 12,307 ล้านบาท ที่ผ่านมา GC คาดการณ์สถานการณ์ล่วงหน้า และดำเนินการตามมาตรการอย่างเข้มข้นและต่อเนื่องตลอด 3-4 ปี โดยได้ยึดกลยุทธ์ 3 Steps Plus ได้แก่ Step Change การยกระดับความสามารถในการแข่งขัน สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ Step Out การแสวงหาโอกาสการเติบโตในธุรกิจใหม่ โดยในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา GC ประกาศชัดถึงทิศทางการดำเนินธุรกิจ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืน มุ่งสู่ธุรกิจที่ต้องมีคุณค่าต่อผู้ใช้งานค่ะ และพัฒนาทุกผลิตภัณฑ์ที่คำนึงถึงการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้มากที่สุด และ Step Up การสร้างความยั่งยืนทางธุรกิจ โดยมุ่งสู่เป้าหมาย Net Zero ภายในปี พ.ศ. 2593 ทั้งนี้ในไตรมาส 3 ปีนี้บริษัทมีกำไรสุทธิ 1,427 ล้านบาท 32 สตางค์ต่อหุ้นนะคะ โดยมีปัจจัยสนับสนุนจากการเติบโตของกลุ่มธุรกิจผลิตภัณฑ์โพลิเมอร์และเคมีภัณฑ์ชนิดพิเศษ นอกจากนี้ธุรกิจโมโนเอทิลีนไกลคอลยังกลับมาดำเนินการผลิตเป็นปกติ หลังจากหยุดซ่อมบำรุงตามแผนในช่วงครึ่งปีแรก อีกทั้งบริษัทยังเริ่มดำเนินการเชิงพาณิชย์ โครงการปรับปรุงโรงโอเลฟินส์หน่วยที่ 2 จึงช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้วัตถุดิบ และเพิ่มขีดความสามารถในการบริหารต้นทุนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ
ในไตรมาส 3เนี่ยนะครับเราก็มีการ พลิกให้มีกำไรกลับมานะครับตัว EBITDA หรือกำไรก่อน หักค่าเสื่อมเนี่ยเราก็มีการเพิ่มขึ้นจากเดิมจาก quarter ที่แล้วถึง 80% นะครับปัจจัยก็มี2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็เป็น margin ของบางผลิตภัณฑ์ที่อาจจะดีขึ้นบ้างนะครับแต่อีกปัจจัยที่สำคัญก็คือการที่เราได้ ทำการปรับปรุงประสิทธิภาพภายในลดค่าใช้จ่ายคือ GC เราทำเรื่องความยั่งยืนมาโดยตลอดนะครับเราก็ เนี่ยเราธุรกิจใหม่ๆของเราทั้งหมดเนี่ยเราก็มุ่งไปสู่ High Value Low Carbon นะ